อกอีแป้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไต้หวันถ่ายปฏิทินแจกฟรีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ซิกแพคแน่นทั้งชายทั้งหญิง เรียกว่าทำเอาฮือฮาข้ามประเทศกันเลยหลังเพจของหน่วยดับเพลิงเมืองเถาหยวนไต้หวัน ทีมสุนัขค้นหาและกู้ภัย เค เก้า Taoyuan ได้เปิดตัวปฏิทินปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ที่จับเอาเจ้าหน้าที่ดับเพลิง สิบสอง หนุ่มหนึ่งสาวมาถอดเสื้อโชว์กล้ามแน่นๆลงปฏิทิน สิบสอง เดือนสำหรับแจกจ่ายประชาชนในปีใหม่นี้ โดยภาพโปรโมทภาพแรกที่ออกมาเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหนุ่ม สิบสอง คนยืนถอดเสื้ออวดกล้ามโตแถมดึงดูดสายตาด้วยเจ้าหน้าที่หญิงหนึ่งเดียวในชุดบิกินี่แดงสุดร้อนแรงกล้ามแน่นไม่แพ้หนุ่มๆซึ่งหลังการถ่ายภาพโปรโมทสาวคนนี้ยังโดนยิงคำถามเด็ดว่าโสดหรือไม่ซึ่งหนุ่มๆตั้งใจหาว่ากันให้ดีเพราะเธอบอกว่าเธอยังโสด สำหรับปฏิทินนี้เตรียมจะปล่อยให้ชาวเมืองเถาหยวนและประชาชนในไต้หวันรับแจกไปแบบฟรีๆไม่มีการขายแน่นอนแต่ก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆต่างชาติโดยเฉพาะบรรดาสาวๆแห่เข้าไปถามว่าถ้าอยากได้ต้องทำยังไงซึ่งทางเพจก็เข้ามาตอบว่าค่าส่งไปต่างประเทศอาจจะแพงเกินมูลค่าของปฏิทิน